ปีนี้อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทุกแห่งของภาคตะวันออกมีน้ำน้อยกว่าร้อยละสามสิบนะครับคงจะส่งผลต่อความมั่นคงในการลงทุนเพราะว่าที่นี่คือโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ซึ่งครอบคลุมทั้งจังหวัดชลบุรีระยองและฉะเชิงเทราแต่น้ำในภาคตะวันออกไม่ได้มีไว้ใช้เฉพาะในภาคอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับแล้วจะจัดสรรน้ำกันอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาการแยกน้ำติดตามกับคุณนิตยากีรติเสริมสินในพลิกปมข่าวครับ
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าใช้วิธีการปรับลดการใช้น้ำลงร้อยละสิบทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตร ส่วนแผนระยะยาวภาครัฐกำลังเตรียมสร้างแหล่งน้ำเพิ่มค่ะ แต่นั่นอาจไม่เพียงพอนะคะ ถ้าไม่ได้นำปัจจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมาพิจารณาด้วย ทั้งทั้งที่ปรากฏการณ์แล้งขณะนี้สะท้อนชัดว่าน้ำที่มีอยู่ก็แทบจะไม่พอแล้วค่ะ นี่เป็นสภาพสันดอนกลางเขื่อนประแสในจังหวัดระยองนะคะ แหล่งน้ำสำคัญที่จะใช้หล่อเลี้ยงพื้นที่ อี ซี แต่ปีนี้น้ำน้อยที่สุดน้ำแต่สร้างเขื่อนมา สิบห้า ปี ขณะนี้มีน้ำเหลือเพียง ยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำใช้การได้มีเพียง สอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ และหยุดส่งน้ำมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งน้ำเพื่อการเกษตรและน้ำเพื่ออุตสาหกรรม จากผลพวงของฝนที่ตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยถึงร้อยละห้าสิบนั่นเองค่ะ ทำให้ขณะนี้นะคะ ชาวสวนทุเรียนนะคะ ที่ใช้น้ำจากเขื่อนประแสกังวลใจค่ะ โดยเฉพาะถ้าจะต้องเจอกับปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก และต้องมีการจัดสรรน้ำไปให้ภาคอื่นๆนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาได้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
คือเราทำก่อนที่ชลประทานจะมา
ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองก้านยาวในสวนกว่า สามสิบ ไร่นี้คือสวนของคุณสุวัฒน์แสงอากาศ ชาวตำบลพลงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง เขาบอกปีนี้ทุเรียนมีผลผลิตลดลงมาก จากที่เคยได้ผลผลิต หกสิบ ตัน เหลือเพียง สี่สิบ ตันเท่านั้น แม้ปีนี้เขื่อนประแสจะส่งน้ำเพื่อการเกษตร แต่ด้วยปัญหาภัยแล้งและฝนทิ้งช่วง ทำให้มีน้ำไม่มากพอจึงมีการติดตั้งระบบสปริงเกอร์กระจายน้ำเป็นอีกทางเลือกที่เกษตรกรแก้ปัญหาน้ำน้อยในปีนี้ แม้จังหวัดระยองจะเป็นพื้นที่ปลูกผลไม้อันดับต้นๆของไทย แต่เกษตรกรก็ยอมรับการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี อาจทำให้มีการใช้น้ำมากในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งต้องแบ่งปันน้ำร่วมกัน
แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ
จึงอดกังวลใจไม่น้อยว่ารัฐจะให้ความสำคัญเรื่องน้ำกับเกษตรกรมากพอหรือไม่
เราเป็นห่วงเรื่องน้ำที่เราแบ่งส่วนเรื่องภาคอุตสาหกรรมกับภาคเกษตรแล้วก็อุปโภคบริโภคเนี่ยเรามองว่าสัดส่วนของเราเนี่ยเราใช้ไปน้อยเราใช้น้อย แต่เรามองว่าถ้าในอนาคตอุตสาหกรรมเข้ามาเอาน้ำไปใช้เต็มที่ เราเป็นห่วงว่าตรงนั้นเนี่ย เขาจะมองเกษตรกรหรือเปล่า
ช่วงที่ที่เกษตรกร
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพงตาเอี่ยมอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองและประธานคณะกรรมการจัดการชลประทานอ่างเก็บน้ำประแสหรือ
ดูดเนี่ย ผู้บริหารท้องถิ่นก็จริงแต่คราวนี้ว่าเราเกิดมาจากรากเหง้าพ่อแม่เรา
เจ เอ็ม ซี กล่าวว่าปีนี้น้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำประแสมีเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านเท่านั้นในฤดูแล้งจึงมีการประชุมหารือกับทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการน้ำร่วมกันทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตรและน้ำอุปโภคและบริโภคให้เพียงพอ
ปีนี้มันมันอยู่ในวิกฤตน้ำต้นทุนเรามันน้อย เราก็แบ่งสรรปันส่วน ก็บอกอย่างบริษัทอีทวอเตอร์ก็ยี่สิบ แล้วของประปาก็ยี่สิบ เราให้เกษตรกรของ ท่อน้ำฝั่งฝาเนี่ยธรรมดาเราจะจัดไว้ประมาณยี่สิบล้าน แต่ปีนี้เราใช้น้ำไปทั้งหมดนะท่อน้ำฝั่งฝาเนี่ยใช้ประมาณสามสิบล้าน เราใช้น้ำจากการที่เราประมาณการไว้เกินไปสิบล้าน ก็ถือว่าก็มากพอสมควร
ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำประแสมีพื้นที่ชลประทานกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่ ซึ่งผลผลิตทางการเกษตรส่วนใหญ่เก็บเกี่ยวเกือบหมดแล้ว กรมชลประทานก็ยืนยันประปาในอำเภอวังจันทร์ซึ่งคาดว่าจะมีเพียงพอไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ คุณผู้ชมคะแหล่งน้ำในจังหวัดระยองมีเพียงสองลุ่มน้ำใหญ่ๆนะคะก็คืออ่างเก็บน้ำประแสกับลุ่มน้ำคลองใหญ่ค่ะซึ่งขณะนี้โครงการชลประทานระยองนะคะก็จัดลำดับความสำคัญนะคะอันดับแรกก็คือน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคค่ะรองลงมาก็คือน้ำเพื่อการเกษตรนะคะและภาคอุตสาหกรรมซึ่งอย่างหลังใช้ปริมาณน้ำมากที่สุดถึงร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบนั่นเองค่ะ การลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็สะท้อนถึงความรุนแรงของปัญหาตามด้วยการสนับสนุนงบประมาณเพื่อทำโครงการแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออกกว่า แปดพัน โครงการและมีอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โครงการในพื้นที่ อี อี ซี เน้นจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมตามแผนจัดการน้ำ ยี่สิบ ปีให้แต่ละภาคส่วนหาแหล่งน้ำสำรองของตัวเองซึ่งสทนช.ประเมินว่าในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ความต้องการการใช้น้ำในพื้นที่ อี อี ซี สาม จังหวัดจะอยู่ที่ สามพันแปดสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ ห้าสิบสามจุดห้า ของความต้องการในการใช้น้ำภาคตะวันออก โดยการใช้น้ำจะยังให้ความสำคัญไปที่ภาคอุตสาหกรรมเป็นพิเศษ แผนดึงน้ำมาช่วย อี อี ซี จึงเป็นความกังวลใจของคนในพื้นที่ อย่างที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ซึ่งสี่อ่างหลักความจุ สามร้อยเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร จะถูกดึงมาช่วยพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งแต่ละปีนะคะจะถูกดึงมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมก็มองว่าอาจทำไม่ได้ตามแผน เพราะไม่มีการประเมินถึงปัจจัยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นแล้ว คำถามใหญ่ก็คือแค่น้ำที่มีอยู่ในพื้นที่โดยไม่ต้องดึงน้ำไปใช้ที่อื่นก็ไม่เพียงพอแล้วนี่จึงอาจกลายเป็นปัญหาแย่งชิงน้ำในอนาคตได้
ผมไม่ได้บอกว่าเขาคำนวณผิด แต่ว่าจะเรียกว่าเขาคำนวณในลักษณะของมหภาค แต่พอเราไปทำงานในระดับจุลภาคเราเห็นว่าสิ่งที่คิดเนี่ยมันยังไม่ครอบคลุม supply ก็คืออ่าเรียกว่าอะไร supply กับ demand ในพื้นที่ความต้องการใช้น้ำกับน้ำที่มันมีอยู่จริง
ครับ
แล้วตอนนี้ต้องยอมรับครับ ผมไม่เถียงเกษตรกรรมใช้น้ำมากกว่าภาคอุตสาหกรรมแล้ว ตั้งแต่มีเรื่องของผลไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มอย่างทุเรียนเข้ามาเนี่ย
อืม
แน่นอนต้องใช้น้ำถึงนะครับ วันเว้นวันเนี่ยก็ต้องมี สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อวัน แต่ต้องการให้ได้คุณภาพดีเขาก็ใช้กัน สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อต้นต่อวัน
ครับ
ถ้าเกิดทุเรียนเราปลูกหลายแสนไร่คิดเอาเองแล้วกันครับว่าน้ำจะต้องใช้กี่ เป็นล้านอ่ะคือกลายเป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งขึ้นมานะครับ
การแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่เฉพาะหน้าโดยการเร่งสร้างระบบการกระจายน้ำลงสู่พื้นที่ภาคการเกษตรและน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภคก่อนก็คือข้อเสนอของนักวิชาการส่วนระยะยาวนะคะจะต้องปรับแผนจัดสรรน้ำโดยเน้นให้ภาคประชาชนในพื้นที่นั้นได้รับประโยชน์เป็นอันดับแรกค่ะ